นะครับนายช่างจนจะพามาตั้งค่ามือถือนะครับให้ประหยัดแบต นะครับให้ประหยัดแบตเตอรี่นะครับทำงานได้ ดีเต็มประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ช่วย ลดนะครับปัญหามือถือแบตเสื่อมมือถือร้อนนะครับมือถือค้างช้า นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อไหร่ที่มือถือของเรานะครับทำงานหนักมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็จะกินแบตมากยิ่งขึ้นนะครับพอกินแบตมากยิ่งขึ้นทำให้เครื่องร้อนพอเครื่องร้อนทำให้แบตเสื่อม พอแบตเสื่อมทำให้ชาร์จบ่อย พอชาร์จบ่อยทำให้แบตบวม นะครับพอแบตบวมเครื่องร้อนบ่อยทำให้ตัวเครื่องมีปัญหาด้วยซ้ำไป นะมันก็จะพัวพันกันไปหมดนะครับคลิปนี้นายช่างจนจะพามาตั้งค่านะครับแก้ปัญหามือถือหรือช่วยประหยัดแบตมือถือที่เราสามารถทำเองได้ง่ายๆมาฝากเพื่อนๆกันนะครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่การตั้งค่าก่อนนะครับไปที่การตั้งค่านะครับ ถ้าของ Samsung นะครับให้มาที่การตั้งค่าแล้วไปที่การจัดการโทรศัพท์นะครับหรือการเพิ่มประสิทธิภาพมือถือนะครับแต่ละรุ่นจะเขียนไม่เหมือนกัน นะครับแต่เครื่องนี้เป็น Oppo นะครับ Oppo ทำอย่างไรนะครับ Oppo ให้ไปหา เมนูนี้ ตัวจัดการโทรศัพท์อ่าตรงนี้ นะครับตัวจัดการโทรศัพท์นะครับ กดเข้าไปที่ตัวจัดการโทรศัพท์นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆทำการ เพิ่มประสิทธิภาพเห็นไหมครับอ่า Samsung หรือรุ่นอื่นๆก็คล้ายๆกันนะครับเพิ่มประสิทธิภาพ นะครับเข้ามาตัวนี้นะครับล้างไฟ ที่ไม่จำเป็นนะครับ เห็นไหมครับอ่ากดคำว่าเสร็จไปนะครับ แล้วก็มาที่คำว่า ล้างเนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับก็คือล้างไฟล์ขยะนั่นเองนะครับ อพอกดมาหน้านี้มันก็จะทำการประมวลผลนะครับไฟล์ขยะนะครับหรือไฟล์ที่ไม่จำเป็นให้กับเรานั่นเองนะครับ พอมันประมวลผลเสร็จปุ๊บก็ให้เรากด ล้างนะครับ มันมาทำแบบนี้บ่อยๆนะครับจะทำให้มือถือของเรานะครับเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับไม่กินแบตนะครับแบบนี้ ปุ๊บเห็นไหมครับล้างเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่เพื่อนๆต้องทำนะครับเป็นฟังก์ชันที่กินแบตมากที่สุดนะครับในมือถือของเราแล้ว นะครับฟังก์ชันนั้นคือการแจ้งเตือนนะครับการที่มีเสียงอะไรติ้งหนองต้องแหน่งขึ้นมานะครับในมือถือของเรานะครับ เสียงพวกนั้นนะครับหรือเสียงแจ้งเตือนพวกนั้นแหละนะครับ หรือการแจ้งเตือนพวกนั้นแหละนะครับมันจะทำให้มือถือของเรากินไฟ นะครับแล้วทำให้แบตหมดเร็ว ได้ง่าย นะครับหมายความว่านะครับเมื่อมือถือของเราปิดหน้าจออยู่มันไม่ได้กินแบตอะไรมากมายนะครับแต่เมื่อมีการแจ้งเตือนโผล่ขึ้นมานะครับหน้าจอจะทำงานทันทีนะครับเมื่อมีการนะครับ ปรับค่าความสว่างของหน้าจอขึ้นบ่อยๆนะครับก็คือสว่างปุ๊บดับไปสว่างปุ๊บดับไป นะครับหรือมีเสียงตุ้งงต้องแหน่งขึ้นมานะครับมันจะกินแบตนะครับมันจะกินแบตนะครับยิ่งหลายๆแอปผสมผสานกันไป นะครับมันก็จะเริ่มกินแบตมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆลองสังเกตนะครับมีแอปไหนนะครับที่มันแจ้งเตือนบ่อยๆนะครับมันจะ ทำการกินแบตของเรานะครับยิ่ง รวมๆหลายๆแอปพร้อมกันเนี่ยก็คือจะกินแบตเยอะนะครับเราจะตั้งค่าอย่างไรนะครับไปที่การตั้งค่าก่อนนะครับไปที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปที่คำว่าการแจ้งเตือนนะครับการแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้ นะครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆมาดูการแจ้งเตือนของแอปเห็นไหมครับ ส่วนมากจะเปิดกันไว้เยอะมากนะครับส่วนมากเนี่ยจะเปิดกันเยอะเลยเห็นไหมครับ เปิดแทบทุกจะทุกแอปเห็นไหมครับ อ่าแบบนี้นะครับเมื่อมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับอย่างเช่น Shopee Lazada นะครับ TikTok อย่างเงี้ย ก็จะ กินแบตของเรานะครับแอปพวกนี้จะแจ้งเตือนบ่อยมาก นะครับแจ้งเตือนบ่อยมากก็กินแบตบ่อยมากนั่นเองนะครับแอปไหนที่ไม่สำคัญนะครับให้ปิดไปนะครับให้ปิดโยกสวิตช์ปิด นะครับอ่าอันไหนที่ไม่สำคัญโยกสวิตช์ปิดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับลองเลือกนะครับแอปไหนที่เราไม่จำเป็นต้องให้แจ้งเตือนนะครับ เราก็โยกสวิตช์ปิดไว้นะครับก็ให้เหลือเฉพาะแอปที่เราอยากให้แจ้งเตือนจริงๆนะครับก็จะทำให้มือถือของเราประหยัดแบตมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมานะครับ ฟังก์ชันเนี้ยนายช่างจน เคยพูดไว้หลายคลิปนะครับก็คือความสว่างหน้าจอ อ่า ความสว่างหน้าจอนะครับ อย่าพยายามปรับอัตโนมัติแบบนี้นะครับถ้าปรับอัตโนมัติเมื่อไหร่มันจะวูบวาบนะครับเมื่อมีแสงน้อยแสงมากนะครับมันจะปรับให้บ่อยมากนะครับเมื่อมีการปรับบ่อยเกินไปนะครับมันก็จะทำให้เปลืองแบตนะครับ ปรับความสว่างอัตโนมัติให้ปิดไว้นะครับแล้วมาล็อกค่าเอานะครับแล้วให้เรามาล็อกไว้แบบนี้จะดีที่สุดนะครับเรื่องความสว่างอัตโนมัตินะครับต่อมานะครับการเชื่อมต่อนะครับบลูทูธบ้างนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งบ้าง Wi-Fi บ้างนะครับ หรือโหมดต่างๆนะครับ Hotspot นะครับ อันไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับในการเชื่อมต่อให้ปิดนะให้ปิดเลยนะครับ ให้ปิดไว้นั่นเองนะครับ การเชื่อมต่อก็กินแบตเช่นเดียวกันนั่นเองครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่จะช่วยให้มือถือของเพื่อนๆนะครับ ประหยัดแบตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ